อันนี้น่าจะเป็นกุ้งโตแล้ว ใช้เชือกกันนก คือน้ำบ่อนี้ค่ะ บ่อที่จะเตรียมปล่อย น้ำใสมากเลย บ่อนี้น่าจะห้าไร่ หรือไม่ก็สามไร่ สามไร่ประมาณสามไร่ แต่บ่อถัดไปนู้นน่าจะห้าไร่ เพราะเรียกบ่อหนึ่งบ่อสอง ถ้าบ่อ ที่นี่ขายกุ้งออกนะคะ เลี้ยงกุ้งออก มีทั้งใส่เรือ มีทั้งไอ้ เป็นหยังจะใส่ใส่ไอ้คอนสาด ปกติจะจะใช้เครื่องให้ หรือว่ากุ้งเล็กก็ไม่รู้ใช้สาดเอา น่าจะเป็นกุ้งเล็กเพราะว่าเปิดเปิดเครื่องแค่สามตัว ดูปลาในบ่อค่ะ ดูปลาในคลองเนี่ยคลองเก็บน้ำ ส่งน้ำไปแต่ละบ่อ นี่อออยู่ปากท่อเนี่ย เป็นปลาหมอ มองเห็นตัวเลยค่ะเต็มเลยเนี่ย ตัวปลา แต่ก่อนนี้เยอะเยอะ ออเต็มเลย แต่ก่อนนี้ปลาเยอะ มีแต่ตัวใหญ่ๆแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีปลาแล้วเพราะปลากระพงมันกิน เอาปลากระพงมาปล่อย เนี่ยอออยู่เต็มเลย ถ้าเป็นต่างจังหวัดบ้านเรานะ จับกินนะ ปลาเยอะมากเลย อันนี้เป็นเป็นปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศปลาทะเลพวกเนี้ย มันขึ้นมาดำๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะปลาตัวปลาทั้งนั้นเลยน้ำมันใสตัวมันก็จะดำๆ มันนิ่งไงมันไม่ว่าย เนี่ยมีแต่ปลาเลยเต็มเลยเนี่ยดำๆใต้น้ำอ่ะน้ำมันใสมันมองเห็น ปลาหมอเทศ คลองยาวเนี่ยคลองยาวนี่อ้อมฟาร์ม เช้าเช้ามานิ่ง ปลาหมอตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มี เมื่อก่อนมันเยอะมาก พอปลากระพงมาปล่อยแล้วมันมันปลามันตัวเล็กก็ไม่ค่อยเหลือเพราะปลากระพงมันกิน เอามาปล่อยทีเป็นร้อยตัวจับขึ้นมาตัวละห้าหกโลก็มีค่ะปลากระพง ปล่อยแบบธรรมชาติ นานๆถึงจะสูบทีสูบสูบเอาน้ำออกแล้วก็เอาน้ำเข้ามาใหม่ ปลาทั้งนั้นเลย มองเห็นดำๆมีแต่ปลาค่ะ ตลอดเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ตลอดเลย